สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณลุงป้า ทุกท่าน ยินดีต้อนรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้าเข้าสู่ช่อง พารวย Channel สำหรับช่องพารวย Channel จะเป็นการ แบ่งปันสิ่งที่พารวย รู้ประสบการณ์ของพารวยที่สะสม เหรียญและธนบัตรมาเกือบ ยี่สิบ ปี ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้า สำหรับเหรียญ หรือธนบัตร ที่พารวยนำมาให้ดูเป็นของที่พารวยสะสม เอาออกมา ช่องพารวย Channel จะเป็นการ ให้ความรู้ กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆและจะมีการ รับซื้อ เหรียญหรือธนบัตร ที่พารวยต้องการหรืออยากได้สะสม สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้า ถ้ามีเหรียญแล้วต้องการจะจำหน่าย ราคาไม่แพงมาก ทักทายพารวย สำหรับวันนี้พารวยจะมาพูดถึง เหรียญอีกหนึ่งเหรียญ ที่พารวยเชื่อว่าอยู่ในมือของเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้าทุกท่านแน่นอน ราคาเหรียญ เหรียญนี้ราคาสูงถึง สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท เรามาทำความรู้จัก กับเหรียญแบบนี้กันก่อน เพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือคุณลุงคุณป้า ได้ทราบ ได้รู้ โดยเหมือนกัน เหรียญที่พารวยจะมาพูดถึงวันนี้ก็คือเหรียญ หนึ่งบาทนิกเกิล สองห้าสองศูนย์ หรือเราจะเรียกกันว่า เหรียญ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ สองห้าสองศูนย์ ลักษณะของเหรียญ จะเป็นเหรียญโลหะสีขาว ทองแดงผสมนิกเกิล ราคาหนึ่งบาท ขอบนอกจะเป็นเฟืองหยาบโดยรอบเหรียญ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง อยู่ที่ ยี่สิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนักเหรียญนี้อยู่ที่ เจ็ด กรัม มาดูข้างหน้าเหรียญ หน้าเหรียญ มีพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ทรงฉลองพระองค์ขลุ่ย ภายในวงขอบเหรียญ ด้านขวา มีอักษรเขียนเอาไว้ว่าประเทศไทย ด้านซ้ายมีอักษรเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้า สำหรับด้านหลังของเหรียญ กลางเหรียญมีรูปเรือ สุพรรณหงส์ ที่ปากหงส์ห้อยพวงแก้วพูดจามรี และที่คอหงส์สวมพวงมาลัยอุบะ มีเครื่องสูงหักทองขวา ตั้งบัลลังก์กัลยา พร้อมด้วยฝีพาย มีรูปพระปรางประกอบอยู่เบื้องหลัง ข้างในเหรียญ ด้านซ้าย มีอักษรที่เขียนว่าพศสองห้าสองศูนย์ ส่วนด้านล่าง มีข้อความว่าหนึ่งบาท สำหรับเหรียญนี้ จะถูกประกาศใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหนึ่งเก้า การผลิตเหรียญนี้ค่อนข้างเยอะ มากถึง ห้าร้อยหกล้านสี่แสนหกหมื่นเหรียญ สำหรับเหรียญนี้จะมีด้วยกันอยู่สองลักษณะ เขาจะเรียกกันว่าผู้สั้นและผู้ยาว นี่คือลักษณะของ ผู้ยาว ผู้ยาวนี่จะราคาถูกกว่าเพราะผลิตเยอะกว่า นี่คือลักษณะของเหรียญ เดี๋ยวพารวยจะให้ดูเหรียญที่มีราคาสูงถึง สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท นี่คือลักษณะของเหรียญ เดี๋ยวพารวยจะขยายให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าน้าอาได้ดู เหรียญที่มีลักษณะ และราคาแบบนี้มองแค่จุดเดียว ราคาก็จะสูง ด้านหลังของเหรียญ ลุงป้าน้าอาจะเห็นว่า มีการปั๊มซ้อน ปั๊มเบิ้ล หรือว่าปั๊มทับมาบนเหรียญ ลักษณะเหรียญจะเห็นเด่นชัด บอใบไม้ และที่สำคัญ เหรียญนี้ จะเป็นลักษณะของผู้สั้น ประกอบด้วยจึงทำให้เหรียญนี้ราคาสูง มาลองดูด้านหน้า ด้านหน้าเหรียญ ลักษณะของเหรียญ บริเวณแว่นตา จะเห็นว่ามีการปั๊มซ้อน ปั๊มเคลื่อน ปั๊มทับลงมาอีกหนึ่งครั้ง ทำให้เหรียญนี้จึงมีราคาสูงกว่าทุกๆเหรียญ ถ้าหากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าน้าอา มีเหรียญแบบนี้ ลองส่องดูเช็คดู ลองเช็คดู ถ้ามีเหรียญแบบนี้ ทักทาย บอกกล่าวพารวย พารวยยินดีรับซื้อเก็บเอาไว้ นี่คือเหรียญที่หายาก ให้ดูอีกครั้ง ด้านหน้า จะมีแว่นตาทับซ้อน ตัวที่หนึ่งจุดที่หนึ่ง ส่วนด้านหลัง จะเห็นว่ามีการปั๊มทับลงมาบอใบไม้ ลักษณะจะเป็นอักษรนูนขึ้น ประกอบกับเป็นผู้สั้นจึงทำให้เหรียญนี้มีมูลค่าสูง ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มีเหรียญแบบนี้ ลักษณะแบบนี้สามารถทักทายพารวยมาได้ พารวยยินดีรับซื้อเอาไว้ ถ้าไม่สูงมากหรือแพงมากเกินไป เหรียญนี้พารวยได้มาในราคา สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท ด้านก้อยและด้านหัว ก่อนจะขายก่อนจะจำหน่าย เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าน้าอาลองเช็คดู มีเหรียญปั๊มซ้อนปั๊มเคลื่อนแบบนี้ ทักทายมาได้ พารวยยินดีรับซื้อเอาไว้ นี่คือเหรียญอีกหนึ่งเหรียญ ในกลุ่มนักสะสมจะเรียกเหรียญแบบนี้ว่าเหรียญ Error Coin ครับผมวันนี้ช่องพารวย Channel หวังว่าพอจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่มีโอกาสได้เข้ามาชม แล้วเป็นการแบ่งปันความรู้ที่พารวยสะสมเหรียญมาสะสมธนบัตรมาเกือบ ยี่สิบ ปีให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าน้าอาได้ทราบกัน หวังว่าจะเป็นประโยชน์ได้บ้าง ครับผม วันนี้พารวยมีเพียงเท่านี้ ยังไงกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้พารวยด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ สวัสดี ขอบคุณครับ